พอเรื่องราวมันดังไปทั่วโลก การค้นหาหลักฐานที่จับต้องได้ มันก็เริ่มขึ้นอย่างจริงจังในยุคของเรานี้แหละ นี่คือช่วงเวลาที่ตำนานกำลังจะถูกท้าทายด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสมัยใหม่
หนึ่งในหลักฐานชิ้นที่คนพูดถึงกันเยอะที่สุดเนี่ย มาจากทีมสำรวจของเฮแมนริกัสเตอร์สในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เขาเดินทางลึกเข้าไปถึงทะเลสาบเทเล่ที่ที่แทบไม่เคยมีใครเข้าไปถึงมาก่อนเลย แล้วกล้องของเขาก็จับภาพอะไรบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ในน้ำได้ ซึ่งหลายคนก็เชื่อกันว่านั่นแหละคือส่วนคอของโมเคเลอึมเบมเบ้ที่ปรากฏตัวให้โลกเห็นเป็นครั้งแรก
แต่ก็นะ การสำรวจครั้งนั้นกลับทำให้เกิดมุมมองที่แตกต่างกันสุดขั้วเลย ด้านหนึ่งเนี่ย เรามีหลักฐานที่ดูเหมือนจะเป็นหลักฐานทางกายภาพ อย่างคลิปวิดีโอที่เห็นกัน แต่อีกด้านหนึ่ง ทีมงานก็ได้เรียนรู้จากชาวบ้านบางกลุ่มว่าสำหรับพวกเขาแล้ว โมเกเล่อึมเบมเบ้ไม่ใช่สัตว์มีเลือดมีเนื้อ แต่เป็นเหมือนเอ่อวิญญาณผู้พิทักษ์แม่น้ำมากกว่า เป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานจริง ๆ และนั่นก็นำเรามาสู่คำถามสำคัญในปัจจุบันเลยว่า ระหว่างหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ก็ยังคลุมเครืออยู่ กับตำนานที่หยั่งรากลึกมาเป็นร้อยๆปี เราควรจะเชื่อฝั่งไหนดี
ข้อโต้แย้งของทั้งสองฝั่งก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะ ฝั่งวิทยาศาสตร์ก็จะมองว่า เฮ้ย การที่ไม่มีฟอสซิล ไม่มีหลักฐานชัดๆ เลยเนี่ย มันทำให้เรื่องนี้ไม่น่าเป็นไปได้ ขณะที่ฝั่งที่เชื่อในตำนาน ก็จะแย้งกลับว่า ป่าคองโกมันกว้างใหญ่จะตายไป ใครจะไปสำรวจได้ทั่วถึง แล้วที่สำคัญการที่คำบอกเล่าจากหลายชนเผ่าที่ไม่เคยเจอกันเลย มันตรงกันขนาดเนี้ย มันก็เป็นหลักฐานที่ทรงพลังเกินกว่าจะมองข้ามไปเฉยๆได้เหมือนกัน
สุดท้ายแล้วความเป็นไปได้ทั้งหมด มันก็เลยถูกสรุปออกมาเป็น สี่ ทางเลือกหลักๆ เนี่ยแหละครับ หนึ่ง. มันคือไดโนเสาร์ที่รอดชีวิตมาได้จริง ๆ สอง. เป็นสัตว์สายพันธุ์ใหม่ที่เรายังไม่เคยค้นพบ สาม. เป็นแค่ตำนานที่ทรงพลังมากๆ ที่คนเล่าต่อๆกันมา หรือ สี่. ทั้งหมดอาจเป็นแค่การเข้าใจผิดไปเอง
แล้วไม่ว่าคำตอบที่แท้จริงมันจะเป็นอะไรก็ตาม เรื่องราวของโมเกเลอึมเบมเบ้ก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้เรา ว่าในยุคที่เรามีดาวเทียม มีเทคโนโลยีที่สำรวจได้แทบทุกตารางนิ้วของโลกเนี่ย เราคิดว่าเรารู้จักโลกใบนี้ดีพอแล้วจริงๆหรอ หรือว่ามันยังมีความลับอีกมากมายที่รอการค้นพบอยู่ในมุมมืดที่เรายังเข้าไปไม่ถึง